กลับเข้าสู่ W Family ในช่วงแขกเยี่ยมบ้านของเราในวันนี้นะครับ เป็นสาวสวยเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ผ่านเวทีการประกวดต่างๆ มาแล้วมากมาย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนายมาก่อนก็ตาม แต่ณปัจจุบันเธอบอกว่าเธอเป็นสาวครับแล้วก็มากด้วยปริญญาถึง 5 ใบเลยทีเดียวนะครับ เป็นสาวที่มุมานะในการเรียน และเธอก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเธอจะเรียนต่อปริญญาเอกด้วย สิ่งที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาในวันนี้ก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีกระแสออกมา ว่าอยากจะให้สาวประเภทเนี้ย ใช้ชื่อนำหน้า
คำนำหน้า
ในบัตรประชาชนว่านางสาวไม่ใช่คำว่านาย
อืม
ก็เลยทำให้ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และที่ดังขึ้นมาณช่วงเวลานี้ก็คือว่าเขาจะอยากขอรับปริญญาบัตรด้วยการแต่งตัวเป็นผู้หญิง เพราะเนื่องจากเขาเป็นผู้หญิงทั้งตัวแล้วตอนนี้นะครับ
อ่า อืม
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ คุณนกยลดาเกลิกก้องครับ เชิญชมเชิญแล้วครับคุณนกครับ
เชิญเลยค่ะ อยู่ไหนเอ่ยสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าเชิญชมแหมก็จะให้ชมจริง
ะ เชิญชม
ไม่แต่ชมได้อย่างเดียว
ให้ชมความสวย
ๆชม
นะคะ
ห้ามชิมใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะคือห้ามติค่ะ
ห้ามว่า
อ๋อ
อาเชิญนั่งเลยค่
อาเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ชมได้อย่างเดียวห้ามติวัน
ะ
โอ้ยตาย
นี้
เออ
ต้องตัดคำถามเหล่านี้ทิ้งไป
ค่ะ
<laughs> ไม่ อันนี้เป็นคำถามที่อยากจะมาเจาะลึก
ครับ
ถามถึงตัวตนของคุณนกจริง ๆ เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะได้เห็นคุณนกเนี่ยในตามรายการต่างๆ โดยเฉพาะพูดง่าย
เอาง่ายๆ
ๆ รายการคุณวูดดี้
อืมค่ะ
ใช่ไหมและส่วนใหญ่ก็ด้วยความที่เขาอาจบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
หรืออาจจะเข้าใจแบบนั้นและนกเป็นแบบนั้นจริงอย่างที่เขาเข้าใจหรือเปล่า
อ่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เอามาเปิดเผยกันนิดนึงอ้าวผม
วัน นะ
ค่ะ
ถามนิดนึงรายการวูดดี้ที่เขาตัดออกมานั้นเป็นเรื่องจริงที่นกพูดออกมา 100% ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากที่เราได้เห็น
เป็นเรื่องจริงที่พูดออกมาแต่ไม่100%ค่ะคือพูดออกมาแน่นอน
ใช่
แต่มันยังไม่ทั้งหมดเท่านั้นเอง
อีกทั้งหมดนี้จะเจอในสัปดาห์ต่อไป
โอ้
ใช่ถูกต้องคือก็ไม่ทั้งหมดอะค่ะเพราะว่าทั้งหมดที่เราอัดไปนะคะทั้งหมดคือประมาณเกือบ6
ค่ะ
ชั่วโมง
โอ้โหตัด
ว้าว
เกือบ6 ชั่วโมง
ออกมาได้แค่ชั่วโมงหนึ่งสองครั้ง
ที่เราชมไปแค่ชั่วโมงเดียวแล้วชั่วโมงเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการนำหนึ่งมาต่อกับสามมาต่อกับแปด
อ๋
เอาเฉพาะประเด็นร้อนๆเท่านั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ
มีมุมดีๆบ้างไหมที่เกิดจากการสัมภาษณ์ในครั้งที่ผ่านมาที่อยากให้คนอื่นได้รู้
ใช่ค่ะ มีแน่นอนมีแน่นอนค่ะเพราะทุกอย่างก็เป็นตัวนกและนกก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่
ครับ
มี การพูดที่ดี นะคะมี
เพราะเท่าที่เห็นเนี่ย
อารมณ์ที่ไม่ดี
เท่าที่เห็นคือ
มีการกดดันเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่ากดดันกันนะคะไม่
โอ้ยไม่มี
ไม่กดดันไม่กดดัน
งั้นเราอาจจะปี๊ดกันขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ
นี่ไงเราก็เลยนั่งคุยแบบสบายๆนะเลยถามว่าไอ้วันนั้นอารมณ์ดีๆที่เกิดขึ้นแต่เราไม่ได้เห็นเนี่ย
อย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
มันมีช่วงไหนยังไงบ้าง
ก็มีอยู่เรื่อยๆอะค่ะมีอยู่เรื่อย
อย่างเช่นได้ไหมอย่างเช่นที่ตอบแล้วรู้สึกสบายใจแล้วทุกคนเห็นด้วยหมดเลยกับนก
ๆก็ช่วงแรกอะค่ะโดยส่วนใหญ่
ก็เพิ่งมาไงเพิ่งมานั่ง
โดยส่วนใหญ่ชัวใช่ก็เพิ่งมานั่งเขาก็ถามว่าหญิงข้ามเพศเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบไป
เพิ่งมาเจอกันทักทาย
ก็ตามปกติเวลาใครเห็นนกออกรายการที่เป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของข่าว
อ่า
ครับ
อืม
หรือรายการข้อเท็จจริงอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการยกเอกสารหรือว่าหลักฐานทางวิชาการอะไรต่างๆที่เรามีประกอบ
อืมอืม
อ่า
นะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าเมื่อมี
อ่า
บุคคลที่3 4 5เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มันมีเรื่องของการ
ค่ะ
ความคิดเห็นเนาะ
ความคิดเห็นอะไรต่างๆที่ไม่ตรงกันแล้วเราก็อยู่ในฐานะของคนคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้เพื่ออุดมการณ์และหลักการบางอย่างเนี่ย
ครับ อืม
อืม
เราก็ยอมไม่ได้มันก็เป็นความคิดเห็นที่ค้านกันอะไรกัน
อืมก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแต่คราวนี้เอางี้เรายังไม่ไปเจาะลึกตรงนั้นดี
ค่ะ ใช่
ครับ
กว่านะคะว่าเอ๊ะหลักการคืออะไรแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เรียกร้องเพื่ออะไรนะคะเรามาถามพื้นฐานเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆได้รับทราบข้อมูลมาค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคุณนกเนี่ยนะคะเกิดมานะคะในครอบครัวที่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมากๆเลยใช่ไหมคะ
ผู้ชายมากผู้ชายมากค่ะคือที่บ้านเนี่ยทั้งคุณพ่อแล้วก็พี่ชายเนี่ย
ทำไมฮะ
ค่ะ
ค่ะพ่อเป็นนักมวย
นี่ไงนัก้มวยคิดดู
โอ เออเออ
ก็คือนกเป็นคนเหนือนะคะเป็นเกิดที่จังหวัดน่านเหมือนกับน้อง
ครับ อืม
อ๋อ
ตุ้มก็เคยแชร์กันมานั่งคุยกันว่า
อืมอืม เหรออ๋อ
ทำไม คนเหนือถึงต้องเปิดค่ายมวยเนี่ยไม่เข้าใจ
ต้องเป็นนักมวย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บังเอิญว่านกไม่ได้เก่งเหมือนตุ้ม
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะไม่ได้เก่งเหมือนตุ้มก็เลยแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา
อ่าฮะ
เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอยู่ในครอบครัวที่อย่างตุ้มเนี่ยเขาต้อง
ต้องฝ่าฟัน
ถ้าพูดง่ายๆคือต้องฝ่าฟันต้องอะไรต่างๆต้องไปต่อยมวยเพื่อหาเงินต้องอะไรแต่นกเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างสบายนิดนึง
ค่ะ อ
อืม
ก็เลยพอเราเห็นว่ามัน
ืม
เจ็บตัวนะมัน
เออ
ไม่ใช่วิสัย
เดี๋ยวผิวค้ำอ่ะเพราะเดี๋ยวมันช้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อะไร อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้คือเด็กๆอ่ะคือเหมือนอย่างคุณนุ้ยเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยก็คงไม่ชอบต่อยมวยใช่ไหม
เออ ค่ะ ค่ะ ไม่
เออ
ดูบอลอะไรเงี้ยไม่ดูไม่
เหรอ เหรอไม่ดูไม่
ใช่
เข้าใจอะไรประมาณเนี้ย
คือเป็นหญิงแท้ๆว่างั้นเถอะ
ใช่ คือขอเป็นแบบว่าสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้ยอย่างนี้เซเลอร์มูน
ขอเป็นเซ
เสร็จแล้ว
ดีกว่า
เลอร์มูนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอะไรกับมวยเท่าไหร่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
อ่า
ทีนี้แม่ก็
ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยกับคุณพ่อกับพี่ชาย
แล้วพี่ชายเป็นนักมวยปะคะ
พี่ชายก็เป็นนักมวยค่ะ
อ๋อ
พ่อเนี่ยฉายาว่าบุเรงนอง
โอ
อ๋อ
พี่ชาย้ชื่อหนึ่งค่ะก็เลยหนึ่งน้อยลูกบุเรงนอง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าต่อไปก็คงจะเป็นนกน้อยลูกบุเรงนอง
นกน้อย ลูก
อะไรอย่างนั้นไปอย่าง
เออเนาะ
เออ
นั้น
เราจะได้ยินฉายานี้ขึ้นมาทันที
ถ้า
เออ
ถ้านกเดินตามน้องตุ้ม
แล้วถ้าเกิดว่าต่อยกับตุ้มขึ้นมาจะเกิดอะไรกันขึ้นอย่าง
เออ โอ้โ
โอ
นี้
้
ห
แต่เอาละเราไม่ได้เก่งเท่าตุ้ม
เออเนาะ
เออเราไม่ได้เป็นแบบ
ทีนี้
เรา
นั้น
มันไม่ได้เชื้อสายมาเลยเหรอครับในการต่อสู้ตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงยังไงทำให้นก
ค่ะ คือเนี่ย โอ้ถ้าเชื้อสายในการต่อสู้หลายๆท่านก็คงจะเห็นว่ารายการวูดดี้นกต่อสู้ขนาดไหน
มาเป็นแบบนี้ นั่นต่อสู้ด้วยวิวาทะ
ถูกไหม
ด้วยคำพูด
ใช่คือหัวใจของการเป็นนักสู้เนี่ยมันมีอยู่
อ๋อ
อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปสู้ด้วย
ใช้กำลัง
ออกกำลังแบบนั้น
ความเป็ นต่อยมวยอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยถนัดเราไม่ชอบ
อืม ไม่ชอบ คราวนี้อยากถามเลยค่ะเพราะว่าเป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยข้องใจมากๆว่า
ค่ะค่ะ
เนี่ยบางทีเวลาเปิดเวทีให้สาวประเภท2เนี่ยนะคะหรือว่าผู้ที่เคยเป็นเพศชายมาก่อนแล้วเปลี่ยนมาเป็นเพศหญิงเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกตัวเองอุ้ยไม่อยากให้ดูทำไมต้องออกสื่อเดี๋ยวเอาเลียนแบบ
อืม ค่ะ
อย่างนี้ของนี้เลียนแบบได้ไหม
คืออย่างนี้ค่ะนกต้องเรียนอย่างนี้ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าคำว่าเพศที่3กับหญิงข้ามเพศวันนี้ต่างกันละ
อืม ค่ะ ต่างกัน
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของเพศที่3เนี่ยแล้วเป็นเรื่องรสนิยมถูกไหมคะชายจะรักชายชายจะรักหญิงหรือการที่
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
อืมอืม
คนเราจะแสดงกิริยาหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างเป็นเรื่องของรสนิยมของคนณเวลานั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันเกิดเรื่องของการเอาอย่างเอาแบบกันได้อย่างเช่นเรื่อง
อืม อ
อ๋อ
ของทอม
ืม อ่าใช
ที่พอไปอ่ยู่โรงเรียนหญิงล้วนทอมได้รับการยอมรับ
แล้วก็มี
เคลิม
ใช่ไหมคะ
คนเลียนแบบ
พี่ทอมดูเท
แล้วใช่พี่ถูกไหม
อ่่า
อืม
เราเห็นบางทีเราก็อุ้ยตายเท่จังเลยก็มีผู้หญิงบางคนที่
อยากจะเป็นทอม
อยากจะเป็นมีความเท่แบบนั้นก็เป็นไปได้ถูกไหมคะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงข้ามเพศหรือสตรีข้ามเพศเนี่ยทางการแพทย์แล้วเรียกว่าเป็นอาการป่วยแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า อืม ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของรสนิยมและไม่สามารถที่จะมาเป็นเรื่องของเห็นแล้วอยากจะเป็น
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างทำต้องเอาง่ายๆเลยอย่างนกเนี่ยเกิดมาในร่างกายผู้ชายแบบพี่บ๊อบ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะทำไมพี่บ๊อบไม่อยากเลียนแบบนกบ้าง
เอา
เออ
หรือพี่
พี่เกิดมาก่อนนกครับ แล้วพี่ยัง
ไม่
ไ
ไม่เห็นนกณ
เกี่ยว
ม่ใช่
ตอนนั้นพี่อาจจะเลยแบบไม่มีตัวกระตุ้นตัว
เออ
ไม่และ
เรา
inspiration เหรอ
ณวันนี้อ่ะณวันนี้อ่ะทำไม
เออ ณวันนี้พอดีมีภาระแล้วด้วยก็เลยไม่คิดจะเป็นด้วย
เห็นไหม <laughs> สรุปแล้วคือ
มีข้ออ้างเสมอมีข้ออ้างเสมอ
ใช่ไหมหรือพี่ๆน้องๆที่เป็นตากล้องเนี่ยทำไมต้องเคยเห็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นหญิงข้ามเพศที่อายุเยอะกว่านก
เออ อ่า อ่า
แล้วทำไม
แล้วไม่เลียนแบบ
ไม่เลียนแบบเพราะฉะนั้นอาการ
อ๋อ
คืออย่างนี้
ตรงนี้
ต้องพี่ต้องไล่ step มาก่อนก่อนที่นกจะกลายเป็นหญิงข้ามเพศนกก็เป็น
ค่ะ
เพศที่สามมาก่อนถูกไหม
จะเรียกอย่างนั้น
มันต้องเป็นเพศที่สามมาก่อนถึงจะไปถึงขั้นหญิงข้ามเพศได้ถูกไหมคะ
ถ้าทางการแพทย์เนี่ยนะคะถ้าทางการแพทย์พูดเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่การพัฒนาการแต่มันเป็นการฟอร์มที่อยู่ในรูปแบบเดียวกัน
อืม
นะคะต้อง
สับสูงมากเลยมันหมายความว่าไง
เหมือนกับว่าหลายหลายครั้งที่เราเคยได้ยิน นักวิชาการหรือแม้แต่กระทั่งหมอ
ค่ะ
ในการอธิบายเรื่องของการสลับกลับไปกลับมาของเพศที่ไม่นิ่ง
ครับ อืมอืม
ของรสนิยมทางเพศหรือของเพศที่3 ว่า
อืมครับ
คนเราเนี่ยมีชายที่เป็นชายรักหญิงชายแท้ๆ
อือฮะ ชายแท้ๆเอาชายรักหญิงค่ะ
แล้วมีชายที่ถ้าเกิดชอบผู้ชายด้วยกันมาหน่อยนึงแล้วก็ยังชอบผู้หญิงอยู่
ใบ
ก็ใบก็มีบ้าง
อ่า